สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องเพลงมาเที่ยวอยุธยาค่ะ วันนี้พ่ออยากมากินเหรอก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือ ร้านยังกับพี่ร้านแม่ต่วมใช่ไหม
แม่ต่วม ก๋วยเตี๋ยวเรือขึ้นชื่อนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอยุธยาเดี๋ยวมากินก๋วยเตี๋ยวเรือมาได้นะจ๊ะ วันนี้น้องเพลงมาทำบุญนะคะมาไหว้พระ มาเที่ยว
เออเรากินข้าวก่อนนะคะป้า
ว้าวระหว่างรอก๋วยเตี๋ยวนะคะตอนนี้ก็ตำเสร็จแล้วมาแล้ว พี่คือตัวเสียบเลยพี่พี่เป็นคนที่เลือกร้านเธอตลอดแต่ ว่าสิร้านได้กับบีหมดนะคะก็เตอท่านผู้ชม อืม
ไม่รู้ว่ารู้ตามรีวิวมาอร่อยไหมชิมดู
เดี๋ยวลองชิมก่อน แฮม แซ่บ
น้องก็ได้คิดรุนเสีย
อ๋ออ๋อฮะ ชิมก่อน
ให้เกี๊ยวเยอะมาก
อืม
เกี๊ยวแบบอลังการงานสร้าง รอรอชิมก๋วยเตี๋ยวนะคะว่าจะยังไง
อืม
ไป เกี๊ยว
มาแล้วค่ะพี่ผู้ว่าสร้างสวยหน่อยก็เลยสวยใหญ่
เปิดหน่อยสามสิบบาทมาสั่งก็ได้หลายแต่
แต่นี่ถ้วยใหญ่
อันนี้ห้าสิบ อันนี้ของเอนะคะเป็นรูปเรือ
ชิมน้ำนะคะ อืม เข้มข้น สมสารสมจะเสียบเนาะ ปรุงไปเนาะ ใส่น้ำตาลนิดนึงก็พอแล้วนิดเดียวนะคะ
เอากล้องนี้ให้ปุ๊บ
เราเรียนค่ะใส่แบบพอดีพองามเลยละใส่แบบ นิดนึง พี่อยากให้หนูใส่หนูกับพ่อเลย อืม บอกเลยว่า
แล้วก็เป็นอะไรคะที่ไม่ใช้ตะเกียบ
หนูไม่ใส่ตะเกียบพี่
หมักใส่ตะสม
ใส่ซ้อมแล้วซ้อนนี่ก็ไม่ใส่ซ้อนใส่
สั่นสั่นก็ใส่
ไม่ใจมันเป็นน่าจะแบบนี้ อืมชอบเลย
ไปเส้น
อันนี้เส้นบะหมี่นะคะ เส้นเหลืองเส้นเหลือง
เส้นเหลือง
เส้นหมี่เหลือง นี่
ดูเส้นน่ากิน
แม่ค่ะเส้นแบบ
น่าจะสุกดี บางร้านมันทำไม่ค่อยสุกนะร้านนี้เลิศ
อืม มองพุ่งตับ อืม
ขนาดวันธรรมดาคนยังเยอะเลย เยอะมาก
คนเยอะมาก มีเมนูผัดไทยมีมีแบบ กะเพราก็มี มีหลายอย่าง
ตำเส้นเล็ก
มีกากเจียวน้ำ
อร่อยทุกอย่างอาหาร
อร่อยทุกอย่างจริงๆค่ะคันกินเนี่ยกินของที่ยังกันมาแล้วกินก๋วยเตี๋ยวกินแล้วเราจะไปไหว้พระไปทำบุญต่อนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปมาฝากนะคะทุกคน